เดี๋ยววันนี้ผมอนุญาตขอสัมภาษณ์คุณสมจิตหน่อยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอเราเข้ารายการแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณสมจิตก็
มึงจะมา
แบบ ยิ้มนะสวยๆนะ
อืม
เพราะว่าคุณสมจิตเนี่ยตอนนี้โด่งดังไปยันต่างประเทศแล้วตอนนี้คุณสมจิตนะ แล้วคือคนต่างประเทศเนี่ยอยากรู้จักคุณสมจิตมากเลยเพราะตอนนี้คุณสมจิตโด่งดังมากๆนะฮะอ่ะเดี๋ยว
อืม
จะเข้ารายการแล้วนะ รายการ ชูไปดูว่าปั๊บ ฮิฮิอ่ะโอเคนี่คือรายการของเราโอเคยินดีต้อนรับสู่รายการ ชูไปดูว่าปั๊บฮิฮิ
ยังจำได้อยู่
สวัสดีคุณสมจิตครับ
สมจิตไพเราะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
สมจิตไพเราะวันนี้มาเข้ารายการชูวิดีโอวับปั๊บฮู
จำได้
ฮิฮิ
ยี่
เออ
วันนี้คุณสมจิตสวยมาก
ยูฮู
โอ้โห
ยูหูด้วยกันนะโอเค
ยูหูด้วย
เอา
วันนี้คุณสมจิตสวยมากนะ คุณสมจิตชื่อจริงชื่ออะไรครับเนี่ย
ค่ะ สมจิตไพเราะ
สมจิตไพเราะปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้ว ปัจจุบันอายุประมาณ40เท่าไหร่เอ่ย
35 ปี
45 35 ปี
35
ผมที่ขาวมันดังดอกอ้อเดียว
ถ้าจุดมุ่งหมายความจริงก็แค่15 ปี
อ๋อ
15 ปี
เป็นเพศชาย
วันนี้แต่งตัวสวย
เอาแบบสองแบบ
เดี๋ยวเราถ่ายออกอากาศทั่วโลกเลยวันนี้นะฮะกับรายการชูวิดูวับปั๊บฮิฮิ
ตลก เย่
ยิ้มเย่เอาไม่เย่ด้วยลืมไป
เย้ยเอาเย่ด้วย
รับเหมือนกัน
คุณสมจิต ปัจจุบันคุณสมจิตเนี่ย ประกอบอาชีพอะไรครับ
อาชีพ ทุจริตหรือเปล่ารับจ้างใช่เหรอต้อง
ฮะทุจริตสุจริตสิ
สุจริตเหรอเออ
สุจริตทุจริตได้ไง
รับจ้างทั่วไป
ก็ไปด้วย
คุณเดี๋ยวคุณจะรบกวนมองกล้องด้านนี้นะ
รับจ้างทั่วไปไม่ใช่ทำนานะรับจ้างทั่วไปเออ
เออ
ไม่เกี่ยวกับทำนารับจ้างทั่วไปเนาะ
รับจ้างทั่วไป
เดี๋ยวรับจ้างทั่วไป
เราขอดูกล้องก่อนนะรับจ้างทั่วไป
มองกล้องกล้องอยู่ทางนี้กล้องโอเค
อืม
สมจิตมองกล้องหน่อยนะ
ใช่เออมอง
เอามองกล้องเอ๊ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอยกล้องก่อนโอเคโอ้สวยมากเลยวันนี้ ขึ้นกล้องแล้วเข้ากล้องมากเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวคัดก่อนคัดก่อนคัดครับคัดคัดครับ
คัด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 
คัดโอเคเดี๋ยว
เออเออโอเค
ทำตัวนิ่งๆได้นะโอเค ซับเหงื่อซับเหงื่อหน่อย
อะไร
มีผ้าซับเหงื่อไม่มี ผ้าซับเหงื่อมีไหม แดงๆนั่นแหละแดงๆซับเหงื่อหน่อยเหงื่อ
ไม่ใช่แบบนี้กูไม่เข้าสภาพแน่
เอาไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
เออกูเป็นสิวมันสิวมันผื่นขึ้นกูจะล้างตัวได้
โอเคเข้ารายการ
อ๋อนี่นะ
ไม่ต้องเข้าเริ่ม
เข้ารายการ เข้ารายการแล้วเข้ารายการแล้วเข้ารายการแล้ว
ประจำที่เออประจำ
take สอง take สอง
มาเทค
take สอง
ที่สิวมา
take สอง
สองได้
มา
ปิด
รายการชูวิดู
ชิว
ชูวิว่าปั๊บปั๊บเออ
วับปั๊บ ฮิฮิ โอเคเข้าสู่รายการ take
เย่ไม่มีเย่เหรอ ฮะ
เข้าสู่รายการช่วงที่สองนะฮะ
เออ
ขออนุญาตถามคุณสมจิตนิดนึง
ค่ะ
คุณสมจิตชอบสัตว์ชนิดไหนมากที่สุดครับ
สุนัขมะสุนัขก็แล้ว
สุนัขนะฮะสุนัขสายพันธุ์ไหนเอ่ยช่วยเลี้ยงอยู่ที่บ้านมีไหม
อ๋อเอเชียป่ะ
เอเชียโอ้โห
อ๋อเอเชียหมาเอเชียนะฮะ
ประมาณว่าถ้า
เป็นแบบไหนวะ
เอเชียก็คือแบบ เอเชียแหละ
หมาเหรอคือแบบสูง
พันธุ์เอเชีย
พันธุ์เอเชีย
ตัวป้อมๆอ่ะ
ตัวป้อมๆไม่สูง
ไม่ต้องสูงไม่ต้องนี่
เตี้ยเตี้ยเหรอเตี้ยเตี้ย
ไม่ใช่แบบ เอเชียเรียบไอ้ฮะ
อ๋ออย่าหยาบไม่ได้ออกทีวีอยู่ครับออกทีวีอยู่
มีพัน ค่ะค่ะ ก็ไม่อยากรู้ทำไมรู้แล้วอะเอเชียเรียบ
ครับครับ เอเชียก็คือสูงประมาณเท่าไหร่หมาสูง
อ๋อเอเชีย
พอแล้วพอแล้วบอกว่าพันธุ์เอเชียก็พอ
เอาเอเชียโอเคเอเชียเรียบนะ
อ๋อเอเชีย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 
คุณสมจิตชอบรับประทานอาหารประมาณไหนครับ
ประมาณอ่านพื้นบ้านธรรมดา
อาหารพื้นบ้านก็คือเทกับพื้นแล้วก็กิน
ไม่ใช่ตกพื้นไม่กิน
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่คนละอย่างกันนะพื้นบ้านคนละอย่าง
ตกพื้นเราไม่กิน
ขนมหวานแล้วครับชอบแบบไหนเอ่ย
ก็บัวลอยไง
บัวลอยไข่เค็ม
บัวลอย
ต้องใส่ไข่ก็ได้
ไม่ต้องใส่ไข่ก็ได้นะฮะ แล้วมีผลไม้ผลไม้ผลไม้
แล้วอย่างอื่นกินได้ไหม
อันนี้เป็นอารมณ์ที่คุณสมจิตดีใจนะจะหัวเราะนะ
ผลไม้ ผลไม้สับปะรดสับปะรดสับปะรด
สับปะรดใช่ไหม
สับปะรด
ชอบกินแบบไม่ปอกเปลือก
สับปะรดแล้วก็ถ้าสมมติสับปะรดก็แบบบอกด้วยแต่ว่า
เอาต้องปอกนะ
จิ้มนี่แบบถ้าแบบพริกต้องใส่แบบบ๊วยอะ
เดี๋ยวคุณรบกวนคุณสมจิตมองกล้องด้านนี้นะ
แล้วพวกส้มตำอะไรที่
คุณอาร์มยืนข้างหลังผม อาหารอีสานชอบไหม
ชอบนั่นแหละ
ชอบแนวไหนเอ่ย
ดูฟังอย่างอื่นก่อน
ชอบแนวไหนส้มตำซอยจุ
ก็นั่นแหละคืออาหารพื้นบ้านยังไม่ได้ฟังเลยว่าเขาชอบส้มตำ
ก้อย
น้ำตกก้อยเหรอเขาไม่รู้ว่าก้อยหรือเปล่าเออ
น้ำตกก็คือพวก อย่างน้ำตกคลองลานอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ของหลานที่ไหนป่นปลาทูรู้จักซุปปลาแล้วก็ซุปมะเขือแค่นั้นแหละก็ชอบ
ป่น ซุปมะเขือ
อาหารพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านก็เหมือนอาหารที่บ้านเราทุกคนแต่อาหารนอกบ้านพวกสตงเต็กนี่ไม่ค่อยชอบ
พื้นบ้าน ไม่ชอบใช่ไหม
มันเป็นอาหารนอกบ้านคล้ายๆว่า
อ๋อ
อดิเรกคือพวกหอยมดแดงอะไรเงี้ย
แล้วผมขออนุญาตถามนะ
ไม่ชอบอาหารหมาหลาเหรอ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถามคุณสมจิตหน่อยนะ
<laughs> รู้เหรือแพงด้วย ค่ะ
คุณสมจิตชอบทานซากุระไหมครับ
ซากุระนี่เป็นอาหารปลาไหมคะ
รู้ด้วย
อ๋อรู้อันนี้ผมหยอกคุณสมจิตนะ
แล้วทำไม คุณโยเขาเคยกินนะพี่
อันนี้ผมหยอกคุณสมจิตนะ
ดูดูเออ ดูทางคือ KFC ว่าทางต่างประเทศทางเจออะไรพี่แต่ว่าพี่ทำไมใช่ว่าเขาฟังกันอยู่แต่
อืม
จำชื่อไม่ได้เลยว่ามันไม่เคยกินซากุระ
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
เออทางนี้เขายังไม่โดดมาแต่ว่าแล้วเราจะอัดแบบเขาตรงนี้เขาฟังหัวแล้วว่าอ่า
มันมีผู้ชมทางบ้านถามว่าคุณสมจิตใส่ชุดชั้นในหรือยัง
ใส่แล
ใส่แล้วค้รับใส่แล้ว
ว
นี่
ใส่แล้วค่ะ
ใส่แล้วครับวันนี้ใส่แล้วนะ
ใส่ไปแล้ว
ใส่เรียบร้อยวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมาเพราะวันนี้เดี๋ยวมีถ่ายรายการอีกรายการหนึ่งนะเข้ามา
เรียบร้อย
อ่า
รายการ
ทำอะไรอีกอะ
เดี๋ยวมีรายการอีกรายการหนึ่งนะติดต่อเข้ามาแล้ว
รายการ บอกด้วยเดี๋ยวได้ตอบให้ถูก
ขี่มอเตอร์ไซค์ดูหมีที่ทุ่งนาเขาติดต่อมานะเดี๋ยวถ่ายรายการนี้จบก่อนนะชูวิดูว่าปั๊บฮีฮีจบก่อนแล้วเดี๋ยวเข้ารายการอีกรายการหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวคุณสมจิต
เอ้ย
ช่วงไหนอะ
ฮะ
จะช่วงไหนอะ
มันเป็นรายการที่ออนไลน์ทั่วโลกเลยนะฮะ
แล้วชุดวิดีโอนี่เสร็จยัง
ยังครับขออีกรายการเราเหลืออีก3นาทีก็จบแล้ว
ยังยังยัง
วันนี้คุณสมจิตสวยนะเดี๋ยวช่วงท้ายเราขออนุญาตแต่งหน้าไหม
ยังขอคำตอบคำถามก่อนนะจ๊ะ
ยังเนาะ เอาคำถามแล้วกันเนาะ
อ้าว ตอบคำถามก่อน
คุณสมจิตชอบเที่ยวที่ไหนมากที่สุดครับระหว่างต่างประเทศกับประเทศไทย
มันก็คล้ายๆกันถ้าสมมติว่าเหม
คล้ายๆกันื
อนถ้าต่างประเทศก็
โอ้
เหมือนเดิม
อ๋อต่างประเทศในส่วนมากไปเที่ยวประเทศไหนครับ
อืม
ยังไม่ได้ไปแต่ว่า
อ๋อแต่รู้ใช่ไหม
ก็เหมือนถ้าจะไปพวกหิมะไง
อ๋อเคยเห็นเล่นหิมะ
อ๋อ
เล่นหิมะพวก
มาแล้ว
อ๋อ
น่ากลัวเวลาเขาออกมาตลาดพวกเจาะที่ทะเลประเทศออสเตรเลียนี่ไม่ค่อยไป
เออ อ๋อ
ออสเตรเลีย
หิมะเที่ยวหิมะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถามคุณสมจิตหน่อยนะ
ถ้าประเทศไทยนี่น้ำตก
ผมขออนุญาตถามคุณสมจิตหน่อยต่างประเทศมีตลาดนัดไหมครับ
ต่างประเทศมีตลาดนัด
มีใช่ไหม
มี
อ๋อ
มีเหรอโอ้ย
อย่างปลาแดกไอ้ปลาร้าเนี่ยมีไหมมีไหม
ปลา
ต่างประเทศมีไหมอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีแล้วมีเงินซื้อ
ไม่ค่อยมี
มี
อ๋อ
ต่างประเทศก็มีส้มตำ
มีนะ
มีเหรอ
มีแต่ว่ามีเงินซื้อข้าวหรือเปล่า
อ๋อมีว่าเรามีหรือเปล่า
เซเว่นมีเงินเข้าหรือเปล่า
ใช่ไหมของแพงไหมครับของแพงไหม
จะได้ไปเก็บขยะฮะ ไหนนะ
ของแพงไหมของแพงไหม
แพงแต่ว่าเราพูดได้หรือเปล่า
อ๋อ
อืม
มันจะมันที่ว่าเราตั้งใจออกนิ่งๆในสถานการณ์ที่ว่า
ปัจจุบัน ปัจจุบัน คุณ
ปุ๊บเสียงให้ออกไม่เสร็จปุ๊บกลายเป็นปุ๊บเลยอาจจะเป็นพวกโรคจิตเสียชีวิตไปเลยที่ว่าพวก
ฟังครับผม จุปัจ เดี๋ยวขออนุญาต
เวลาคำเนื้อหาไม่ออกอ่ะ
ถามนะ
จ้า
ปัจจุบันคุณสมจิตอยู่บ้านหลังเนี้ยสร้างมากี่ล้านครับ
อะไร หลังนี้เหรอ
อ่า
หลังนี้มันไม่เป็นการใช้ปูนเหมือนทั่วบ้านแต่ว่าใช้ส่วนตัว
อ๋อไม่ได้ใช้ปูนด้วย อ่า
แป๊บเดียววางปุ๊บ
ปั๊บ
แล้วก็ซ่อมแซมก็ค่อยซื้อปูนเอา
ปั๊บ อ๋อสร้างเสร็จแล้วค่อยเอาปูนมาใส่
แล้วเรื่องอาหารการกินนี่เสร็จยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้วอาหารการกินอันนี้ที่อยู่ก็คือประมาณกี่ล้านได้กะโดยประมาณ
ไม่รู้ต้องถามลุงปา ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงพูดส่วนตัวสิ
อ๋อ ได้ส่วนตัวก็ได้ครับ ตอนนี้เล็บยาวหรือยังครับ
อย่าละ
ยังเนาะอ๋อ
ยังไม่ได้ตัดเหรอครับ
หาไม่เจอเลย
ทำไมมีคนถามมาว่าทำไมผมคุณสมจิตถึงเส้นสีขาวครับด้านหน้า
ผมงอกแล้ว
อ๋อนั่นคือผมงอกนะฮะ
19
ขออนุญาตมองกล้องแล้วยิ้มสวยๆหน่อยฮะทางบ้านขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยฮะ ยิ้มนะยิ้มหนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม action เออ
สวยมากครับ
สวยมากเลย
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะฮะ
โอเค
อยากถามคุณสมจิตว่า มีตังค์ให้ยืมสัก300ไหมครับ
โอ้ย
มีไหมครับ
มีไหมเอ่ย
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ
มีไหมครับเอ่ย
อ๋อแล้วก็วันนี้เราจะบอกว่ารายการเราทางเรายังไม่มีค่าตัวให้นะเพราะว่าเป็นรายการใหม่
ค่าตัว อ่า
มันพูดเสร็จแล้ว
แล้วก็ขออนุญาตของคุณสมจิตน่ะพูดปิดท้ายรายการว่าอย่าลืมติดตาม
ช่อง
อย่าลืมติดตามช่อง
รายการ
รายการ
ชิวดูปั๊บ
ชูวิดูวับ
ชูวิดีโอปั๊บปุย
ฮีฮีฮี
อย่างนี้
แล้วก็
แล้วก็
ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube
หมอปลาแฟมิลี่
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 แล้วก็ใช่ผมจิตก็ ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
เออ
โอเคขอบคุณนี้ขอบคุณคุณสมจิตไพเราะมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเย้
ขอบคุณครับเย้ จบรายการ